ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบเซอร์ ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตอนเพชรทองโกลบาเล่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันเลยค่ะรายการที่หนึ่ง แหวนนิหร่าพม่าทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดศูนย์สอง กรัม แหวนไซส์ ห้าสิบสี่จุดห้า หน้ากว้าง หนึ่งจุดหกห้า เซนติเมตร ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แหวนนิหร่าพม่าทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความงดงามที่สะท้อนวิถีแห่งศิลป์อันล้ำค่า สัมผัสกับความสง่างามของแหวนนิหร่าพม่าทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดศูนย์สอง กรัม เครื่องประดับที่แฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์และความวิจิตรงดงามของวัฒนธรรมพม่าตัวเรือนทองคำสุกปลั่งมีคุณภาพสูงพร้อมประดับด้วยนิหร่าหรือทับทิมพม่า นิหร่าแปลว่าสีน้ำเงินใช้เรียกพลอยไพลินที่มาจากประเทศพม่า แซฟไฟร์พม่าจะมีลักษณะสีที่ไม่สม่ำเสมอและมีเส้นไหมสีขาวพาดผ่านเนื้อพลอยในรูปแบบที่เป็นหกเหลี่ยม คนสมัยก่อนเชื่อกันว่าการนำนิหร่าพม่ามาทำเครื่องประดับนั้นสามารถช่วยคุ้มครองในเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้สวมใส่ได้ถ้าหากเป็นสีน้ำเงินไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตเดินทางปลอดภัยและเป็นผู้มีปัญญา และหากสะสมนิหร่าคู่กับกินบ่อเซียงเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด เครื่องประดับชิ้นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราและเอกลักษณ์เฉพาะตัวสื่อถึงพลังอันหนักแน่นและความสง่างามที่ไม่เสื่อมคลาย เพิ่มความโดดเด่นและมีเสน่ห์ให้กับทุกการสวมใส่ของคุณราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางช่องทาง ไลน์ แอด หรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่สอง ต่างหูทับทิมพม่าทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต น้ำหนักรวม แปดจุดศูนย์ กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดสามห้า คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท มีใบ Certificate รับประกันคุณภาพสินค้าจากแลบ ต่างหูทับทิมพม่าทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด ความหรูหราที่สะกดทุกสายตา ต่างหูคู่นี้ถูกออกแบบมาอย่างประณีตโดยใช้ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งสิ้น แปดจุดศูนย์ กรัม พร้อมทั้งหน้ากว้างที่ช่วยให้ดีไซน์โดดเด่นเป็นพิเศษ ประดับด้วยทับทิมพม่าสีแดงสดใสที่หายากและทรงคุณค่า ขับเน้นความงามด้วยเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด เม็ดละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กะรัต รวมทั้งสิ้น ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต จัดวางอย่างประณีตเพื่อให้ประกายเพชรเสริมความงามของทับทิมได้อย่างลงตัว เครื่องประดับชิ้นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเติมเต็มความหรูหราและเสน่ห์ให้กับลุคของตนเองในทุกโอกาส ให้คุณรู้สึกสง่างามและมั่นใจ ราคาต่างหูคู่นี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางช่องทาง ไลน์ แอดหรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ